ต่อไปค่ะ ชุดยูนิฟอร์ม ยู นี พีอึบเนาะ สระโอผม ผม ลมลมผม รวมกันจะเป็น ยูนิผม จริงๆ ชุดทำงานกับชุดยูนิฟอร์มอันเดียวกันค่ะ แต่ว่าเขาทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเนาะยูนิฟอร์มอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะชุดเกษตรหมายถึงว่าชุดที่ใช้ทำงานเกษตรนะคะ อ่านออกเสียงเป็น พยางค์ที่หนึ่งนง
ออก
ออก
บก
บก รวมกันเป็น นงออบบก ต่อไปค่ะ ชุดประมงค่ะ
อ
อ๋อ
อ
ออบ
บก
บก พูดเร็วอีกรอบหนึ่งอ อบบก ต่อไปค่ะ ชุดเชื่อม หมายถึงชุดที่เอาใส่ตอนเชื่อมเหล็กอ่ะคือ
โย
หนึ่งคือยงพยางค์สอง
จอบ
จอบจอจานพยางค์ที่สาม
บก
รวมกันเป็น ยงจอบบก พัดลมค่ะ
ชัน
ซอน พยางค์ที่สองผีอึบ ผีอึบสระอูสระอูนะคะแล้วก็อีอึงองูพออูงอ
ปุ้ง
พุ่ง
พุ่ง
พยางค์ที่สาม
ที่
กีรวมกันเป็น ซอนพุงกี ต่อไปค่ะ ตาช่าง
ชอ
ชอแล้วก็
อู
อูร รวมกันก็จะเป็นชออูรต่อไป กล่องค่ะ กล่องมีสองคำเอากล่องคำแรกก่อน
สัง
สัง จาอีกรอบหนึ่งสังจา อ่ะอีกกล่องหนึ่ง กล่องคำที่สอง พยางค์แรก พัก
ซือ
ซือ รวมกันคือ พักซือ